น้ำกิน
ขอบใจบ่จ้อย กินน้ำก่อนตุ
มาเด้อกินน้ำกัน
โอ้ขอบใจบ่จ้อยหลาย
ขอบใจขอบใจไผชื่อนี่บ่จ้อยบ่
คอยนี่แล้วมังโกพุ่น
ขอบมุกขอบใจเด้อบ่จ้อย
ของแท้
มันยังบ่จ้อยอ่ะนะ
ฮะ น้ำเกลือ
บ่
กับนมเพิ่นนมลูกเพิ่นซื้อ
อ๋อเด้อเพิ่มอีก
เพราะว่าเพิ่นเอาใส่น้ำเกลือแล้วมันสิกินยากอะนะ
เพิ่น เป็นอยู่บ่นี่เพิ่นเป็นอยู่บ่ซักยานี่
โดย
เอื้อยไอ้เกิงสามสิบปี
น้องห้าสิบ
<laughs> โอ้ยแม่นบ่บาด
อ๋อเฮือนเจ้านี่ถือว่าเป็นคนมีฐานะพอควรได้ใช้ไม้เชอร่านี่ ไม้เชอร่า อันไม่เท่าหาเงินเจ้าหาเงินซื้อเองบ่
บ่ลาน
หลาน
อืม
เพิ่นไปไทยบ่
เฮ็ดเวียกอยู่ไทยบ่
อยู่ไทยบ่
เออ
โอ้
เอาพี่น้องพวกหนีไปเบิดแล้วอันนี้ เออที่จะไปใส่เบิดเนาะบาดนี้เอา เอาก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีพี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนก่อนเด้อพี่น้องบ่ว่าสิเป็นทางลาวทางไทยกับต่างประเทศนํพี่น้องเนาะมื้อนี้มาหาน้องหรอยแต่ว่าบ่พบบ่พ้อเพิ่นพี่น้อง จากไปใช้ค่ำค่อยลงแรงละ สามสี่ โมงแล้วยังบ่มายังบ่เห็นฮอดเฮือนอยู่มานั่งเฝ้ากับเบาเวียงไซจนเมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เห็นเพิ่นซ้ำโอ้ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปไสพี่น้องเอ้ยเนาะ จักไปใส่หมาโซนะพี่น้อง จะมันเบลลี่นอนอยู่ใส่แล้ว ก็คือมาเมื่อนี้นี่เห็นบันไดงากอยู่งาบอยู่บ่ได้งาบ พี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องเฮือนเรื่องซานกับงบประมาณก็ยังบ่ทันได้เพียงพอดอกพี่น้อง ทางบ่าวลาวเพิ่นเว้าอยู่ถ้าท่านใดอยากสมทบมาทางใดก็แล้วแต่เพิ่นว่าเนาะ อ่าติดเด้อ บ่เห็นพี่น้องเอ้ยเนาะไปใส่หนีไปเบิด ไอ้เกิ้งก็ว่าไปตั้งแต่เมื่อวานนี่ก็ยังบ่มาพี่น้องเอ้ยหนีไปแล้วไอ้เกิ้งก็ได้ บ่เห็นจักคนเลย บ่เห็นจักคนเลยบัดนี้ บ่ไปเอ้าเฮือนหลังนี้ก็หนีไปแล้วคือกัน เฮือนหลังนี้ก็บ่เห็น เห็นแต่เฮือนห้างกลางป้างอยู่พี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าไปไสหนีหมดบ่หรือว่าหนีหยัง เอาเด้อพี่น้องเอ้ยอันน่ะ บริเวณนี้ก็ได้บ่เห็นพี่น้องเนาะ อ่าที่เธอ อืม นี่พี่น้อง เอ้าก่อนอื่นก็สบายดีก่อนอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะ มา ท่าดนแหละบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปทางใดพี่น้องได้ยินตู้บอยว่าอยู่ว่าสิพาไปหาหมอพี่น้อง แต่ว่า ตู้เกิ่งนี่เบาลีว่า สันนิษฐานว่าจะเมาเหล้าแล้วพี่น้องเพราะว่าทางด้านคนไปนำกันน่ะ เพิ่นกลับมาแล้วแต่ว่าตู้เกิ่งน่ะยังบ่ได้มา ตู้เกิ่งน่ะยังบ่ได้มาคนไปนำกันแล้วเพิ่นมาแล้วก็บ่ฮู้ว่าตู้เกิ่งนี่ ความรับผิดชอบกับลูกกับเมียนี่ส่ำใดแล้วพี่น้องเนาะเฮือนชานส่ำนี้ก็ยังบ่แปลงเนาะ แต่ว่าก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อวอนผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคน ซอยเม็ด ตู้ลอยแน่พี่น้องเนาะอายุ ประมาณสิบห้าปีตอนนี้นะตอนเพิ่นเอากันแรกๆนะสิบสองปี ที่จริงนะเบาลี่ขึ้นหัวข้อว่าสิบสองปีนะที่จริงเพิ่นสิบห้าปีแล้ว เพราะว่า ต้นเรื่องที่ว่าขึ้นหัวข้อไปนี่ก็คือทางเบาจอยเพิ่นมาเจอทำอิฐเนาะ เพิ่นถามเราว่าสิบสองปีก็เลยว่าสิบสองปีเลยพี่น้องเนาะที่จริงเบาลี่ว่าน่าจะสิบห้า สิบหกเนาะ ทางด้านน้องหรอย เดี๋ยวนี้ เบาลี่อยู่ห่างจากบ้านเบาลี่เองประมาณร้อยกิโล สิบห้าโมงห้าสิบแปด สี่โมงละพี่น้องเนาะ ยังบ่เจอยังบ่มีวี่แววอยู่ อ่าเดี๋ยวๆเข้าไปคำลงแรงนี่ก็เลื่อนเดินทางกลับแล้วมันอันตรายทลายนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาสิถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นสิมายามใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนก็ห้างแล้วเบิดล่ะ เฮือนห้างไร่เวียว มาแล้วเห็นหมาตัวนึงพี่น้องเนาะมันโซ่หมากันนะถ้าเบาลี่ได้มามือใหม่มือใหม่เบาลี่สิซื้อแนวกินมาให้มัน เป็นปลาทูชุกนะเบาลี่สิซื้อให้ปลาทูนี่มันต้องเกี่ยวกับแมว น่าจะ อันอันหนึ่งน่าจะ หมานี่จะซื้ออย่างพี่น้องเนาะมาให้มันปิ้งไก่ปิ้งไก่พันธุ์สิลองซื้อมาให้มันลองเบิ่งมัน มันโซ่นะพี่น้องเนาะซื้อขนมมันไปบ่กินขนมหมาเนาะพี่น้องมันโซ่โซ่แฮงเติบแหละจนบ่ตีพี่น้องเอ้ย
ไก่ยังไงก็ยังบ่กินเลยพี่น้องมา
เออหมาโซ่แฮง มาแล้วบ่เห็นพี่น้องเนาะจักมันไปไสมันมันไปลี้บ่เจ้าของมันบ่อยู่เจ้าของมันหนีไปเบิดทุกคนเด้พี่น้อง เรื่องน้องหรอยนี่ก็เป็นตาซอยได้พี่น้องเลยเนาะว่าเป็นตาซอยจ้ะ ถ้าอัน เอฟ ซี เห็นก็ฝากซอยหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าทีเด้อ บ่ฮู้ไกล ฝนก็สิตกล่ะพี่น้องพู้นถ้าเพิ่นมาก็ยังบ่มาบ่มาง่าย
เนี่ยรถเบาดีเลย
ไปได
ต้องหาเงินเก็บเงินไว้ซื้อรถใหญ่บัดนี้เด้อ
เป็นไดมันฝนสิตกห่ำบ่
ฝนตกห้ามหัวอ่ะสบายดีเด้อเบาดิ
โอ้เอาสบายดีสบายดีค่อยหามาบ่เห็นเลยเนี่ย
พุ่นนะกลางเฮือนพุ่นนะจะจ้อยพวกนี้ทองโต มันบ่ได้จักภาษาเฮาเอิ้นบ่จัก เจ้าของเนี่ยโอ้เซตกแตกตกแตกมา
ปะเด้อพี่น้อง มื้อ
เด้อเพิ่นตะเกิงน่ะเสียงอยู่แน่นอยู่
แม่นบ่
แม่น
ไปเบิ่งไปได้จ้ะ
เอาอยู่เถียงนานี่เด้อเราเว้าอยู่นานี่นา
เอ อเสียงตัดเสาดังแง่นๆ
เจ้าไอ้เกิ่งมาสั่งเขาคุ้ม ตัดเสา
แม่นแล้วอยู่หั่นบ่จักเดี๋ยวนี้
ยันอยู่หันแล้วยันอยู่วังตัดเสา
เด้นี่ บ่แม่นตัวนี้ได้ผู้ตัวนั้นผู้
ฮะตัวนี้ก็แม่นตัวนี้ตัวนั้นก็แม่นมาเราชองตัว
มื้ออื่นมื้อใดมื้อมื้อเดี๋ยวมาเฮาต้องจัดให้มันได้นี่
จัดได้เนาะ
จัดอาหารให้มันโลด
ปิ้งไก่ใหญ่
แม่น เอาปิ้งไก่พันธุ์มาให้มันลองเบิ่งเนาะมันมาได้หาเฮาเอิ้น
แม่นแม่น
มาผัดอ้ามซะบ่มีอาหาร สงสารมันได้ เอฟ ซี บ่
เมื่อนั้นข่อยทิ่มให้บัด
บ่กินบ่
คือบ่อยากได้บ่ดิ
โอ้
บ่เคยกินบ่จัก
แม่นแม่นแม่น เท้ารอเบิ่งก่อนว่าน้องหรอยกับไอ้เกิ่งนี่สิมาตอนใดไอ้เกิ่งน่ะไปทิมผียังบ่มา
นี่ขออนุญาตเราไปสร้างชาวเลยเราไล่เงินน่ะวาน
แต่ว่านี่ หนีไปแล้วนะพี่น้องว่าแล้วก็ได้ หนีไปแต่ว่านนี้หนีไปทิมผี
ไปสอบมันเข้าเราอยู่เทิงนปกอยู่บ่ ไล่ขึ้นไปเฮ็ดแบบยักปกอยู่เนาะ
เออปกอยู่ปกอยู่
ให้พูดน้อยๆได้ไปปกอ่ะ
แล้วมีลูกเท่านั้นแล้วก็เนาะ
น้องดอยขึ้นบ่ได้
โอ้แม่นบ่
ติดผีขึ้น ขึ้นปกเขาไว้
เบิ่งเสากันน้อยๆแนวๆแบบนี้ พอมั่งออกแล้วจ้อมเข้านะตัวเกิ่งเนาะ จ้อมเข้ามันเหลือน้อยๆพอได้แล้วเฮ็ดหาวใส่ เฮ็ดบ่เป็นบ่ซ้ำนะ
เฮ็ดบ่เป็นต้องมีคนแนะนำเลย คือทางกูเกิงนี่ต้องมีคนแนะนำ
เราบ่ได้เฮียนเนาะ บ่ได้เฮียนจักคนได้เบิดเฮือนนี่
เวียนว่าให้ลูกแล้วนับนะเอานี่คอยเอานี่มือคอยเบิ่งห้านิ้วนี่
อืม
แล้วว่าสาม
อืม
ให้โชเบิ่งทองนะบัดว่าห้า
ช่างเป็น
สร้างเป็นเป็น
เฮือนนี่ถ้าน่าจะเป็นเฮือนตั้งแต่โบราณได้เบาอย่าง
เพื่อนแต่พ่อแต่แม่เราบอกอยู่ เนี่ย
มาหมดหมดก็มันขึ้นยัง
อวยบ่ได้บอกดีมึงกว่าเฮาสั่นมึงเนี่ย
อย่าไปคุยมันมันสิหัก
จังหน่อยหุ่มลงนี่พอแห้งเนี่ยมันเป็นโทษนะเฮาเนาะ
นั่น จักเราตรงไปได้นี่มันสิบ่ดงหนีบ่นี่ นะ เพราะว่ามันช่วงที่ดงหนีแท้ มันจำ
น้ำบางเทื่อเราก็ใส่น้ำหนีน้ำได้เบาดีเอ้ยเรา
บ่ว่า
ฮะ
บ่ว่าดอก
อ๋อมันเบิดน้ำหันบ่ท่วงบ่ทันก็ใส่น้ำหนีน้ำเนาะวะ
ว่าที่เฮ้ย
เอ้า
เอาแล้ว
อยู่ห้วยพุ่นได้ขมวนไปซักเครื่องนะเอาเครื่องหาบเครื่องไปซักอยู่พุ่น
มันเป็นน้ำสกปรกไรนี่เว้าเว้าข้ามขี้เดียดจังอาย
น้ำสาขาเราอยู่แล้วจะขี่หมูขี่ยังแล้วมันไหลมา
บ่เป็นตราแล้วบ่เป็นน้ำคุดเอาเนาะ
เฮ้ย
แล้วอึบเอามาทั่วมาอันบวบแล้วบ่น่ะ บ่ช่วงจะได้กินแท้น่ะ
จักมากกว่าจัก คือเดืองแฮะน้อยๆแค่บ่แม่นออกมาแนวกิน
ส่วนอันนี้นี่เป็นส่วนของลุงเราได้หรอ
นี่
ลุงเราน่ะใครแน่ฐานะสิใครแน่น่ะมีไม้เชื้อราตีฟ้า
ดื่นแล้วนิดนึง
<laughs> อ่าที่แต่เบิ่งสภาพเพื่อนก็ซ้ำเห็นนี่นะ เสียงเขาตัดอันเสาคือแง่นแง่นคักแท้บ่เวียงไส
สุดท้ายก็ตัดเสาแล้วบ้านในตึก
อืม
ต้องรอ
เราเข้ามาแล้ว เดี๋ยวไผมาแต่หาเฮ็ดนะบ่เวียงไส
เฮ้ย เรามาขายเจ้านะ
เด้ ข้อยสิไปลัดซื้อก็ได้
อ๋อญาติเราไปเบิ่งด้วย
เอาเพิ่งก่อน
มาแต่หาเฮ็ดนะ ป้าน้องหรอย
เห็นป่ะ ไม่เท่าไอ้เกิ้งเด้ ยังไม่ได้มาบ่ เพิ่นยังไม่ได้มาบ่แต่ไปทิมพีนะ ก็นานมาแท้เนาะสบายดีเด้อไม่เท่า ได้บ่เฮ็ดเบิ่งดูหลานเบิ่งดู โอ้ได้หลายอีหลี เฮ็ดหยังอันนี้
โอ้ดิ
กระป๋องหนึ่งแหละ
ได้หลายเด้
เบิ่งฮะ
ซ้ำจีแกงนี่ ดูตุ๊
เฮ็ดออกแล้วทางนี้เนาะ
โดย
ฝนตกเรื่อยแล้วเนาะ
โดย
ไปแล้วไปข้าวเดียวไง เจ้าชิเจมกระตา จะเป็นน้องหรือเอื้อยนี่
เรื่อย
สบายดีเด้อ
จักปีละเอื้อยน่ะ
อยาก
โอ้เฮ็ดดินเนาะกำลังงาม
งามเลย แซ่บได้แกงนี่
เฮ็ดดินเฮ็ดนาได้พี่น้องเอ้ย
อืม
เฮ็ดหยังแค่ตัวนี้
เห็ดละโงก
คือดอกน้อยแท้
เห็ดเหลืองค่ะเด็ก
เออเฮ็ด
เฮ็ดงูเดืองบ่
เฮ็ดละโงกทองนะบ่
โดย
โอ้
มาในลีไม่เท่านี่สิขายบ่นี่เลยสิกิน
ชิกิน
เออ
<laughs> คิดว่าขายนะเนาะ
เมื่อเช้านี่ไปบ่เมื่อเช้านี่
อืมบ่ได้ไป
ปกติคำขายชำนี่เท่าไหร่นี่
ปกติฮะชาวบ้าน
ชาวพันพอซื้อกินได้
เออพอชื่อเนาะ พอชื่อกินอยู่
แต่ว่าล้างก่อนเนาะเพราะว่าเวลาเขาใส่ถุงแล้วมันสิฮุกกันแล้วดินแดงมันสิติดล้างยาก
นี่บ่
แม่นดินเหนียวได้นี่แม่นบ่แม่เฒ่า
ครับ
โดย
มันมันออกน้ำดินเฮเนาะ ดินเฮดินแดงเนาะ
โดย
จะมีลูกสาวบ่
อืม
บ่
บ่มีครับ เจ้าอยู่กับแม่แม่เฒ่าผู้เพิ่นบ่เห็นหุ่งนะบ่
โดย
อืมเป็นคนที่ว่าเลี้ยงแม่เกิ้ง
ถือว่ากตัญญูเนาะลูกคุณ
ลูกไผ่บ่คือลูกนะเจ้าเป็นไผ่บ่
ลูกสาว
ลูกสาวเราเลย
โดย
เป็นน้องไอ้เกิ้งบ่คือเอื้อย
เอ้ย
เป็นเอื้อยอีก
โดย
จักปีเจ้าน่ะ
บ่จัก
บ่จักอีก
<laughs> ประมาณสามสิบแล้วเนาะ
โดย
เอื้อยไอ้เกิ้งสามสิบปี
น้องห้าสิบ
<laughs> โอ้ยแม่นบ่บาด
อ๋อเพื่อนเจ้านี่ถือว่าเป็นคนมีฐานะพอควรได้ใช้ไมเชอร่านี่ ไมเชอร่า ไม่เท่าหาเงินเจ้าหาเงินซื้อเองบ่
บ่ลา
หลาน
อืม
เพิ่นไปไทยบ่
เฮ็ดเวียกอยู่ไทยบ่
อยู่ไทยบ่
โอ
เออ้
เราไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
ไปว่าซื้อบ่พอก็เลยเอาผ้ากระจาดใช้น้ำเนาะ
โดย
อืม
กตัญญูหรือหลานเราก็ได้
โอ้มันมันหาก็เริ่มออกว่าแม่นเฮ็ดนี่แม่
โดย
เออ
เฮ็ดแกงแซ่บได้เฮ็ดนี่บ่เพียงไส
นี่ครับ ไข่เฮ็ดอะงูพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เป็นฤดูเฮ็ด นี่อีกจักหน่อยนี่มันบาดมันออกคักๆนี่คนขายอยู่บ่นำทางนี่
ค่ายอยู่
ขายอยู่เนาะ
โดย
เออต้องเที่ยวลุๆเว้าดิเอ้ย
อืม
ได้เฮ็ดเมื่อแกงน้ำตอนแดง
นั่นบ่
นี่
เมื่อตอนเมียบ่
เฮาเห็นเมื่อวานนี่อยู่แถวบ้านคำน้อยน่ะน้อยๆอ่าเฮ็ดอะงูเดืองนี่เหี่ยวอยู่แหยกอยู่คือเหี่ยวว่าฝนตกอยู่กะ
มันหึงเพิ่นป้าไว้หึง
แม่น
เนาะแม่เฒ่า
เออ
โดย
เฮาเบิ่งน่ะมันบ่ได้เป็นแต่แบบนี้แบบนี้มันเป็นแต่กินอยู่อั่น เบิ่งน้ำบ้านคำน้อยโดดทางเมื่อโดด
มันใหม่
มันเหี่ยวใช่มันบ่มันเฮาล้างก็ช่วงสิเปื่อยเบิด
อืมแกงที่พักอีตู้พร้อมบ่นี่แม่เฒ่า
โดย
คักแล้วเนาะกินแกงกินแรงเนาะ
อืมคนนั้นคือคือน้องดอยนี่เรากินได้บ่เฮ็ดแบบ
ได้
เฮ็ดดินนี่กินได้
ได้
เออบัดผู้พิษบ่ย่านพิษเนาะเฮ้ย
แม่น
<laughs> บ้านเฮาบ่กล้ากินได้เฮ็ดดวมเนาะ
บ่กล้ากินขนาดคนปกติยังยาก แม่มีลูกจักคนนี่นะ
บ่มี
เจ้าบ่ได้มีลูกบ่
บ่
อ้าว
มีแต่กล่อง
เจ้า
มีแต่หลาน
เจ้าบ่มีผัวบ่
บ่
อ๋อเป็นแม่ก็ได้
โดย
แต่บ่มีลูกมีผัว
เจ้าบ่ได้มีลูกมีผัวนะ
ยังโสด
โดย
อ๋อ
เออ เราบ่เคยมีลูกมีผัวจักเทื่อเพิ่นสิเอิ้นว่าแนวใดตุ
แม่กระแดงพ่อกระแดงบ่แม่นดอก
<laughs> บ่แม่นเนาะคำบ่มี
ขึ้นคาน ขึ้นคานได้
ผู้ชาวรุ่นใหญ่
สาวรุ่นใหญ่บ่เจ้า
อืม
รุ่นใหญ่แล้วห้าสิบปีละ เจ้าบ่อยากได้บ่ผัวเอา
โดยไปเลี้ยงแม่
บ่มีผู้เลี้ยงแม่
โดย
คันเอาผัวแล้วบ่มีผู้เลี้ยงแม่
อ๋อ คำว่าคำว่าเอาลูกเอาผัวไปแล้วย้านบ่มีผู้เลี้ยงแม่บ่
โดย
เออ แบบนี้ก็มีบัดนี้เว้าดิ
อืมเรา คิดฮอดแม่เรา
อืม
นางลอยนี่เป็นน้องไผ่นางลอยนี่
เป็นน้องไผ่เจ้าเนาะ
โดย
เออไผอันตอนที่เพิ่นได้ลูกได้เต้าเจ้าก็ลงไปเบิ่งพื้นเบิ่งไผเพิ่นนำอยู่บ่
เอาผัวละ
ต้องให้ผัวเบิ่งบ่
โดย
โอ้ แต่คนน้อยได้แต่ผู้หนึ่งได้นอนอยู่ใช่
นอนอยู่อันโอ้หั่นแหละ
เจ้าอัน
บ่ได้ผู้อันบุญเพ็งอะนะวันเพ็งน่ะ
วันไปหา
มานอนอยู่พี่บ่
โดย
อ๋อมานอนอยู่เฮือนหลังนี้พี่น้องเอ้ย อืม
โอ้เล่าเนี่ยได้ประตูใหญ่แท้
ลำนาน่ะได้จะลำแล้วแหละ
ยัง
หากเจ้าบ่ได้ไปลำนะ
โดย
มีแต่หลานบ่
เจ้าต้องคอยเจ้าต้องคอยเบิ่งแม่นี้
โดย
โอ้
เจอกตัญญูอีหลี
แม่ตอนนี้น่ะลูกบ่ได้บ่
บ่ ลูกได้อยู่ดอก
หากแต่ว่าบ่เห็นหุ่งเนาะ
โดย
เราบ่เห็นหุ่งจักดีเลยบ่
เออ
อืม
เห็นหุ่งจังดีเลย กตัญญูเลี้ยงแม่พี่น้องเนาะ
อ่าช่วยเหลือได้นี่
จำแนวเฮ็ดโดย
ผู้นี้ได้ผู้นี้แล้วเบิ่งอัน น้องลอยเนาะยามเพิ่นเจ็บเป็นหั้นนะช่วยกัน
อยู่เรือนอยู่ชาน
ปกติไอ้เกิ่งนี่เราไปแบบนี้หึงบ่ จังมา
บ่ได้หึงเลย
คือเป็นเคยครับบ่คือไปเบิดมือ
เออ
บ่ได้เป็นเคยแหละ นายเพิ่น
นายเพิ่นเสีย
เออนายทหาร
อ๋อ
เป็นไปยามเลยบ่จักเนาะ
นายนายทหารเชียร์แล้วต้องต้องไปต้องต้องเฮิงแน่ปกติถ้าว่าเฮาเจ้าข่อยนี่ก็สิบ่เฮิงเนาะ
โดย
อืม
อืม อืมพี่น้องเนาะ แต่ว่านี่เห็นนาย
เนี่ย
หมูไผหมูเจ้าบ่
โหน้องไผ
ชับนี่เพิ่นขายตัวเท่าไหร่ซ้ำ
ได้ยินเขาว่าว่าโตละล้าน
โอ้
ตัวละล้านให้เว้าดีเอ้ยนั่นมาบอดว่า นะบ่ได้ทึกๆก็เว้าอยู่หมู
หำมันตึงเลยฮะ หามันตื่นไปใช่
ยังดีเท่าว่าอยู่บ้านนี่นะการเลี้ยงหมูเลี้ยงหยังเพิ่นยังปล่อยไปโลดเนาะเบาดีเนาะ
แม่น
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดคอกเฮ็ดหยัง
รถ รถแล่นลายแถวนี้เนาะ เอาไปดูเนาะ
โดย
แล่นลายหรือแถวนี้
ยังเป็นธรรมชาติแฮงพี่น้องเอ้ยแถวนี้ เดินที่ทางก็ยังกว้างยังหยังแล้วก็การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังก็ยังง่ายปล่อย อ่า ข้าวน้ำในเฮ็ดให้เฮ็ดนานี่ เพิ่นบ่ได้วางขายนะส่วนหลายเพิ่นมีแต่กิน
พอได้กิน ได้ตัวได้แต่ละปีนะมันตุเจ้า
ได้ได้ดอกสิบซอบเท่านั้น
ชิปชอบ
อืม
โอ้ทุ ละ
กินฮอดเดือนได้บัดนี้แม่
เอาไปได้หอดเอื้อนแหละ
กินข้าวเดียว
อ๋อ
กินข้าวเหนียวมันกินข้าวข้าวเจ้า
โอ้ เออเออ ถือว่าแถวนี้เขานิยมเอาไม้อันกลมเฮ็ดคันใดนี่ เบิ่งใช่
เพิ่นมีแต่เฮ็ดแบบนี้เนาะ
มีแต่เฮ็ดแบบนี้ได้มั้ยคันใดสองสี่ห้าห้าขั้นเนาะเป็นหกขั้นแล้วคลำบ่
บ่จักแหละ
<laughs> เราก็บ่มีลูกมีผัวบ่ฮู้เนาะ
เออฮู้แหละ
เอาเอาข่อยถามอีหลีอันเล่าเจ้าน่ะคือเฮ็ดประตูน้อยแท้คือบ่ลมมันกระชอบน่ะ
ก็ใหญ่แหละ
ง่ายแล้วบ่ซ้ำน่ะ
ใหญ่
<laughs>
<laughs> บ่ลมมันกระสอบเนาะ
แม่นนั่นแหละ
บ่ได้เนาะบ้านเฮาจะมีตุ
ญาติเพิ่นเทอยู่นอกพี่ไปยากบ่
โดย
ทอกเอาบ่ทอกเอาบ่
เออทอกเอ้า
เอาแล้ว
ถอกเอาบัดทีบัดทีทีได้ให้เด้
เออคือโบราณตะกี้ได
ให้ แม่นแม่นต้องเข้าไปตักอยู่ในเหล้าแหละก็ชอบอยู่เนาะ
อืมให้ให้ใช้สังกะสีเนาะ
โดย
อืมจ้ะ
บ้านนครนี่จมเข้าไปไปแล้วได้ มาแล้วบ่จักตู้เผื่อ
นี่
แล้วบ่
มาเลย น้องดอยกำลังมาแต่เขาน้ำเกลือใหม่
อืมเอ้าขอบใจไหมเท่า
เอาขึ้น ขึ้นไปล่างจ้ะขึ้นไปล่างเฮ็ดแกงจ้ะ
โดย
อืมอายเอ้ยเอ้ยเอ้ยของ เอ้ยของไผตุ
เกิดของไอ้บุญเกิง
ตุกเกิง
ไอ้คำเกิง
อืม หมาคือจะหิวแห้งเติบหมาจ้ะนี่ นั่นน่ะตัวนั้นก็ได้นอนคดอยู่ พื้นบ่นี่
อือ
เอาพื้นคือดังนึงเข้าบ่นี่
โดย
โอ
เพิ่น้ขึ้นไปจู้อยู่เทิงเฮือนได้ได้ฟืนมาหยังกะ
มีเฮือนครัวเฮือนเคลียร์อีก เอาไปเนาะ
ส่วนหลายแถวนี้เพิ่นอยากเฮ็ดนั่น เนี่ย
แม่ตู้มีรถจักรแม่ตู้เนาะ
จากรถจากห่างนะ
อืม รถถีบพร้อมรถจักรพร้อม หันมาแล้วมาแล้ว เออที่เธอ
พี่น้องส่วนหลายเพิ่น มีแต่นะการใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ อืมเอาไม้ขึ้นเอาฟืนขึ้นไปที่เทิง
วิถีชีวิตพี่น้องแบบนี้ละ ได้หาเฮ็ดมาก็พอได้แกง สี่โมงลงค่อยค่ำลงแรงแล้วพี่น้องเนาะ รถก็ผ่านทางหลายพอ ฮะพี่น้องเนาะ นะ เอื้อยแล้วพี่น้องเนาะเอื้อยแล้วผัดว่าสามสิบปี บัด อันอะอันน้องผัดว่าห้าสิบปีมา มาอันนั้นแท้เนาะพี่น้อง มาตั้งกันแท้นะ เอื้อยแล้วนะสามสิบปีนะ
เอื้อยอ้ายบุญเกิงสามสิบปีเนาะ
แม่น ปัดน้องเด้ น้องผัด อันนั้นเนาะ นี่แหละพี่น้องเนาะ ฮอดจอดถึงแล้วผู้
น้องหรอย ล้างมาพี่น้องเนาะ รับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบลงไว้ก่อน
แมนแมนแมน
ขาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเนาะ
นั่นเด้ เอาเบาลีก็จะได้จบ
ลาไปแล้ว
คลิปกันเด้อพี่น้องเนาะฝากพี่น้อง
ดีมีแฮงเบิดทุกคน
กดไลค์กดติดตามคือเก่าคือเดิมลาพี่น้องเพื่อบ่เป็นการชักช้าเสียเวลา เนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะ